Hello everyone, welcome back to my English class. สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับวิชาภาษาอังกฤษของคุณครูอากันค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนเนื้อหานะคะ คั่นกันไปบ้างแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะมาทบทวนนะในเรื่องของการฝึกการอ่านและสะกดคำกันอีกนะคะ เด็กๆเอาใบงานชุด ABC อันนี้ขึ้นมาเลยค่ะลูก เสร็จแล้วก็เปิดไปที่หน้าแรกนะคะ เราจะมาทบทวนเสียงของตัวอักษรภาษาอังกฤษทั้ง 26 ตัวกันค่ะ Let's repeat after me. อ่านตามคุณครูนะคะ A A B B C K D D E A F G G H H I E J J K K L M N O O P P Q Q R S S T T U R V V W W X S Y Z Z โอเค เรียบร้อยนะคะ กับการทบทวนเสียงตัวอักษรทั้ง 26 ตัว คุณครูอาเคยบอกเด็กๆแล้วใช่ไหมคะว่าเสียงของตัวอักษรเนี่ยเราจะแบ่งได้เป็น 3 กลุ่มนะคะ กลุ่มที่ 1 ก็คือกลุ่มของสระนะคะ สระก็จะเป็นตัวสีแดงทั้งหมด โอ้ยขอโทษนะคะลูก สระก็จะเป็นตัวสีแดงทั้งหมดนะคะ ก็คือ A E I O U นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสระทั้ง 5 ตัวนะคะ ต่อไปสีเขียวนะคะ สีเขียวเนี่ยจะเป็นเสียงเป็นตัวที่ตัวอักษรนะกับเสียงของตัวอักษรมันไม่สัมพันธ์กันนะคะ อย่างตัว C อย่างเงี้ยแต่ออกเสียงเป็นคอควายเค นะคะ ตัว G ออกเสียงเป็นกอไก่เก นะคะ ตัว H เป็นชอช้าง นะคะ แต่ออกเสียงเป็นฮอนกฮูกเฮ นะคะ อันนี้คือเสียงที่ เสียงของตัวอักษรกับชื่อตัวอักษรมันไม่สัมพันธ์กันนะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นตัวสีขาวนะ ตัวสีขาวเนี่ยจะเป็นตัวที่ เสียงของตัวอักษรกับชื่อตัวอักษรมันคล้ายกัน อย่างตัว B ใช่ไหมคะ B ก็คือบอใบไม้สระอี มันก็จะเป็นเสียง B บอใบไม้เหมือนกัน ตัว D ดอเด็ก ก็จะเป็นเสียงอะไรคะลูก เสียง D ดอเด็กเหมือนกันนะ เราเอาเสียงเป็นสระเอนะคะ ตัว F นะคะ ตัวที่มันมีเสียงออ่างเป็นตัวสะกด เอ้ยขอโทษค่ะ ที่เป็นเสียงออ่างเป็นพยัญชนะ แล้วมีตัวสะกด เราจะใช้ตัวสะกดของมันนะคะ อย่างเช่นตัว F ใช่ไหมคะ F มี for fun ก็ใช้ f นะคะ ตัว L มีลอลิงเป็นตัวสะกดก็จะเป็น l แบบนี้เป็นต้นนะคะโอเค เด็กๆน่าจะจำได้แล้วนะคะ กับเสียงตัวอักษรนะคะลูก ฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ มาเรามาดูเสียงแรกที่เราเรียนกันไปเมื่อช่วงเปิดเทอมใหม่ๆนะคะ อันนี้จะเป็นเสียงของตัว A นะ A ออกเสียงแอะนะคะ ตัว A ออกเสียงแอะเวลาเราสะกดอ่านเราก็จะอ่านว่า k a t cat k a t cat แบบนี้นะคะหรือถ้าใครยังไม่คล่องนะคะ หนูจะสะกดเป็นพยัญชนะผสมกับสระก่อนก็ได้นะ เหมือนภาษาไทยเลยลูก k a k k a k k t cat k a k k t cat แบบนี้ก็ได้นะคะโอเค แล้วทีนี้เวลาเรามาผสมคำกันสระแอะ เวลามีตัวสะกดใช่ไหมคะมันก็จะเป็นแค่สระแอนะคะเดี๋ยวคุณครูอาขยายให้นะอย่างคำแรกเนี่ยคุณครูอาบอกว่า b a t ถูกต้องไหมคะ b a t นะเอ๊ะแล้วมันจะออกเสียงยังไงล่ะนะคะ b a b a b b t bat เห็นไหมคะ b a b b t bat นะคะโอเค มาเด็กๆมาอ่านตาออกเสียงตามคุณครูอาลูก b a t bat ค้างคาว h a t hat หมวก r a t rat หนู F A T fat อ้วน B A G bag กระเป๋า ข้อที่ 6 ค่ะ M A P map แผนที่ K A P cap หมวกแก๊ป D A D dad พ่อ S A D sad เศร้า M A D mad โกรธหรือบ้า หน้าต่อไปค่ะ หน้าที่ 4 นะคะ M A N man คนผู้ชาย F A N fan พัดลม P A N pan กระทะ V A N van รถตู้ K A N can กระป๋อง D A M dam เขื่อน J A M jam แยม R A M ram แกะตัวผู้ G A S gas ก๊าซ Y A K yak จามรี โอเค เห็นไหมคะ นี่คือ A ออกเสียงแอะใช่ไหมคะ เราทำแบบฝึกหัดกันไปทั้งสองหน้าแล้วนะ แล้วก็ฝึกอ่านออกเสียงแล้วด้วยนะคะ ต่อไปหน้าที่5นะหน้าที่ 5 วันนี้นะคะ คุณครูอาจะให้เด็กๆฝึกออกเสียงตัว E นะแต่ก่อนที่เราจะออกเสียงนะคะ เราจะต้องเขียนก่อนว่าแต่ละตัวมันออกเสียงอะไรนะคะ หน้าสำหรับหน้านี้นะคะก็จะเป็นการออกเสียงตัว E E ออกเสียง A นะคะ E ออกเสียง A A ก็คือสระ A แล้วก็มีสระอะ ใช่ไหมคะ ก็เป็นสระเอนะ เวลาที่สระเอมีตัวสะกดนะคะ สระอะก็จะกลายเป็นไม้ไต่คูแบบนี้นะคะเวลาที่มันมีตัวสะกดอยู่ข้างหลังตรงนี้นะคะ ก็จะกลายเป็นสระเอแล้วก็ไม้ไต่คูเพราะฉะนั้น P ตัว P ออกเสียง P ใช่ไหมคะ ตัว E ออกเสียง A ตัว N ออกเสียง N นะ อันนี้เรากากบาทไปนะคะ แล้วก็เขียนไว้ข้างล่างเลยลูก N P E N นะ P E N ก็เอามาเขียนเลยลูกสระเอพยัญชนะต้นคือตัวข้างหน้าค่ะพอพานนะพยัญชนะต้นก็คือตัวข้างหน้า พอพานนะคะเสร็จแล้วตัวสะกดก็คือตัวข้างหลัง นะคะก็คือนอหนู นะ นอหนูนะคะก็จะกลายเป็นแบบนี้ นะคะเสร็จแล้วก็ใส่ไม้ตะคูเข้าไปข้างบน นะคะ โอเคมาดูข้อที่1กันนะคะ ข้อที่1ตัว h ค่ะ h เราก็เป็นอะไรคะลูก h ก็เป็น h นะ h ก็เป็น h นะคะไม่เอาหาแล้วนะ กากบาทไปเลยลูกสระเอ หอนกฮูกออ่างสระอะนะคะ h ต่อไป a เหมือนเดิม n ออกเสียง n ออกเสียงเนสระเอนอหนูออ่างสระอะนะคะ n ออกเสียงเน เอามารวมกันข้างหลัง h e n นะคะเหมือนที่คุณครูอาบอกก็ใส่สระอะไรลูกสระเอใช่ไหมคะฮอนกฮูกเป็นพยัญชนะต้นนะคะ แล้วก็ตัวสะกด ตัวสะกดก็คือตัว n นะคะนอหนู นอหนูนะคะแล้วสุดท้ายเราก็ใส่ไม้ไต่คูไว้ข้างบน นะคะก็จะกลายเป็นเสียง h e n hen hen นะคะ โอเค มาดูข้อที่2กันนะคะอุ๊ย เดี๋ยวนะคะครูอาเขียนตัวนี้ให้หนูใหม่ก่อน อย่าลืมแก้ด้วยนะคะลูก ต่อไปข้อที่2เด็กๆทำยังไงคะเด็กๆก็เขียนสะกดก่อนใช่ไหมลูกตัวแรก T แล้วก็ E แล้วก็ N นะคะช่องสุดท้ายก็เขียนเลยเอามารวมกัน T E N นะลูก ตัว T T ออกเสียง T ออกเสียงเธอใช่ไหมคะสระเอทอทหารออ่างสระอะ T เธอนะต่อไป E E ออกเสียง A E ออกเสียง A N เหมือนข้างบนเลย N ออกเสียง N โอเค รวมกันเป็นอะไรคะ รวมกันเป็นอะไรเธอเอเน เธอเอเน ถ้าใครยังออกเสียงไม่ได้ลองเขียนดูก่อนนะคะสระอะไรลูกสระเอใช่ไหมคะสระเอกลายเป็นสระเอพยัญชนะต้นคือตัวไหนพยัญชนะต้นก็คือตัวทอทหารนะอยู่ข้างหน้าทอทหารนะคะต่อไปตัวสะกดตัวสะกดก็คือตัวไหนคะตัวสะกดก็คือตัวนอหนู อยู่ข้างหลังใช่ไหมก็เอานอหนูมาเขียนนะคะ ทีนี้สระเอะมีตัวสะกดต้องมีไม้ไต่คู้อยู่ข้างบน กลายเป็นเทเอเน ten แบบนี้เห็นไหมคะ โอเคไหมคะ การบ้านของนักเรียนวันนี้ก็คือให้นักเรียนเขียนนะเขียนสะกดข้อ 1 ถึงข้อ 10 นะคะอ้อข้อ 1 เป็นตัวอย่างเนาะหนูก็เขียนข้อ 2 ถึงข้อ 10 ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราค่อยมาฝึกอ่านกันว่าอ่านยังไงนะคะ ให้เด็กๆเขียนให้เสร็จก่อนทั้ง 10 ข้อนะคะ โอเค ไปทำการบ้านให้เรียบร้อยนะคะลูก เสร็จแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าเราจะมาฝึกอ่านกันค่ะ See you again next time. Goodbye.